สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่มีเมนูต้มจับฉ่ายแสนอร่อยมาฝากค่ะคุณผู้ชม เนี่ยนะคะเดี๋ยววัตถุดิบเดี๋ยวแม่จะแนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยหมูสามชั้นหั่นท่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นแครอทกับหัวไชเท้าอันนี้แม่หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีใบตั่งโอ๋พร้อมผักชีหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น เนี่ยค่ะ ผักกาดขาวแล้วก็กวางตุ้งค่ะหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดหอมสด แม่ก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ รากใบต่างรากใบตั่งโอ๋นะคะแล้วก็ รากผักชีค่ะ เต้าหู้ค่ะอันนี้แม่หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมสับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือ ต้มจับฉ่ายกันเลยค่ะผู้ชม สูตรของแม่นะคะแม่จะทำเป็นสองส่วนนะคะส่วนหนึ่งแม่จะต้มน้ำให้เดือดเพื่อจะเตรียมทำน้ำซุปไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ต้มน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะใส่ในส่วนของ รากผักชีแล้วก็รากใบตั่งโอ๋นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะในขณะที่น้ำเดือดนะคะเดี๋ยวเราเตรียมน้ำซุปไว้ก่อนส่วนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่รสดีนะคะ รสดีใส่ไปส่วนหนึ่งก่อน รสดีซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วขาวใส่เป็นส่วนหนึ่งก่อน ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ใส่บางๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาผัดผักแล้วก็ใส่ในส่วนของในหม้อต้มอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็แม่จะเติมเป็นซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะเพื่อให้ต้มจับฉ่ายเรามีสีสันสักหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะแครอท สักส่วนหนึ่งให้น้ำซุปเขาหอมยิ่งขึ้นนะคะ แครอทกับ หัวไชเท้าค่ะ เตรียมน้ำซุปให้เขาหอมก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม เราก็จะตุ๋นในส่วนของหม้อนี้ไว้ก่อนนะคะทีนี้เรา มาตัดในส่วนของการจะผัด ผัดผักเพื่อจะทำต้มจับฉ่ายนะคะคุณผู้ชม ค่ะมาส่วนอีกส่วนหนึ่งตอนนี้แม่จะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันไว้นะคะ แม่จะทอดเต้าหู้ก่อนค่ะ เอาเต้าหู้ใส่ไปทอดก่อนเลย นะคะ เมื่อพองได้เต็มที่แล้วนะคะ เราก็ตักพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาใส่ต้มจับฉ่ายตอนสุดท้าย แล้วก็เอาน้ำมันออกส่วนหนึ่งนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ สูตรของแม่แม่จะผัดก่อนนะคะผัดผักก่อน ใส่กระเทียมเจียวกระเทียมให้พอหอม กระเทียมเริ่มเหลืองเราใส่หมูสามชั้นเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะแม่จะใส่แครอท ที่เราเตรียมไว้ กับหัวไชเท้าค่ะลงไปผัด อันนี้คือผัดพอสลดพอนะคะเพราะเราจะต้องไปใส่ในหม้อ เอาแค่ประมาณให้มันหอมนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะเราก็เติม ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ กะปริมาณเอานะคะแล้วแต่วัตถุดิบว่าเรามีเยอะแค่ไหน ซอสน้ำมันหอยนะคะ ทำเหมือนผัดผักเลยนะคะคุณผู้ชม ซอสน้ำมันหอยใส่ไปเลย ซีอิ๊วขาวค่ะตามไปด้วย เพราะส่วนหนึ่งแม่เติมใส่หม้อน้ำซุปไปแล้วนะคะ แล้วก็แม่จะใส่เต้าเจี้ยวไปหน่อยนึง ใส่น้ำตาลด้วยนะคะต้มจับฉ่ายเขาจะออกหวานนิดนึง ใส่น้ำตาลไป แล้วเราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วแม่จะใส่เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมเอาไปผัดก่อน ผัดเห็ดหอมไปเลย ระหว่างนี้ถ้าน้ำแห้งเราตักน้ำซุปที่เราต้มไว้นะคะ เอามาเติมฝั่งกระทะนะคะ แล้วแม่ก็จะใส่ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งกับผักกาดขาวค่ะ เอาไปผัด แล้วก็เอา ตั่งโอ๋ใส่ไปด้วย เดี๋ยวระหว่างนี้แม่จะปิดฝานะคะให้ผักมันสลดแล้วค่อยเปิดฝามาดูกันอีกทีค่ะ น่าจะร้อนอยู่นะคะ ผักสลดละเดี๋ยวแม่กลับผักอีกทีนึง เดี๋ยวแม่จะตักผักที่อยู่ในกระทะนะคะเอาไปใส่ในหม้อน้ำซุปนะคะที่เราเตรียมไว้ก่อน นะคะแม่จะตักใส่นะคะ ทีนี้เราก็ เคี่ยวจน ต้มจับฉ่ายก็คือผักได้ที่นะคะ จับฉ่ายนะคะยิ่งหลายวันยิ่งอร่อย ส่วนใหญ่นะคะถ้ากินอีกพรุ่ง นะคะเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อประมาณสี่สิบ สี่สิบห้านาทีได้หมดเลยค่ะให้ผักจนเปื่อยทีนี้พอผักเปื่อยพอหมูเราเปื่อยเนี่ยทุกอย่างมันจะลงตัวมันจะอร่อยมากๆค่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาดูอีกทีนะคะผู้ชม ค่ะแม่ต้มได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ใส่ฟองเต้าหู้ลงไปต้มต่อนะคะ ที่เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แม่เคี่ยว ประมาณ พักใหญ่ๆแล้วนะคะเปิดหม้อดูกันสิ อือหือ กลิ่นหอมมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ผักเปื่อยหมดแล้วค่ะ ดูเถอะคุณผู้ชมน่ากินไหมคะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะคุณผู้ชม อร่อยทีเดียวเลยค่ะฝากเมนูต้มจับฉ่ายลองทำดูกันนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามแม่และน้องไม่วาตลอดยังไงฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ